โอนาอันแม่ฮะ เดี๋ยว นี่ไง ก็ว่าอยู่เล่นอีหยังเล่นอยู่ข้างเวทีนะแม่ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาอีกแล้ว น้องตาโอ้ย <laughs> อย่าล่มไกลปะนั่น ตรงนั้นมันเป็นจุดห่วงห้าม ใช่ <laughs> เดี๋ยวเรียนเชิญน้องต้าวหยองมาสนุกกับเพลงนี้ของพี่แอนก็แล้วกันแล้วก็ทีมแดนเซอร์นะคะเชิญค่ะ เร็วๆอย่าไปย่านเด้อย่าไปย่าน เอ๊ะเอ๊ะ โอนาอันแม่หาว่านั่นละพาโลมาดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวระดียังมีบ้านาเดินมาพอแฟนหมอลำเนรูปหล่อคันเดอ๋อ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  วันนี้เป็นการแสดงนะคะ <laughs> สัวสิได้ติบพ้นแต่ละบาทเห็นผู้ชายเอาไปเขาเบิด อะไร
แบบนี้ป๋าก็ทำได้พอเวลาป๋าทำทำไมไม่สนใจเลย
ไอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไอ้อย่าเฝ้าไอ้แม่นี่หยังเนี่ย
ฟ้า
เดี๋ยวแม่นี่หยังเนี่ย คือผมมีหัวว่ะ
<laughs>
โดยเฉพาะนักร้องเมื่อกี้ออกหน้าออกตามากเลยนะชื่นชอบ
ใครคะ ใคร
หยุด
พี่ หนูจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นการแสดงค่ะ นี่ช่วงคอนเสิร์ตหนูก็ต้อง entertain ให้กับทุกๆคนที่มาในวันนี้ ถูกไหมคะ
รู้ว่าการแสดงแต่พี่ก็แสดงเป็นเหมือนกันแต่เวลาที่พี่แสดงหนูไม่ค่อยชงเลย
ได้
อ้าวอ้าวถ้าพี่บอกว่าพี่แสดงเป็นลองทำดู
ร้องเพลงครูสิได้หอย
ไม่ลองทำดูเอาเพลงนี้ไหมท่อนกลาง
เอาเพลงไหน
ให้บอยศิริชัยเฮ็ดแม่ห้างเฮ็ดคือเต้าหยองนี่
แม่ห้างน้อย ไป
พันเดออก
เฮ้เจ้อ
ตั้งเป็นดับเบิลหากับพ่อแพ้เลยสันแล้ว
เฮ้
ส่งเองกินเองก็เป็นน่ะ
พันเดออกจักตั้งเป็นดับเบิลหากับพ่อแพ้เลยสันแล้ว พันเดออก
เอาเดี๋ยวแจ็คกี้
โอ้ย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 
เอาคือเป็นจังสัตว์
แม่นหยังมานี่
เอาคือเป็นจังสัตว์
ไม่หนูกลัวเวลามันไม่พอ
เวลามีถมเถไป
โอ๊ย สิมาต่อเวลาอีก
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เอาอีกพะนะต่อไปละ200นิดเดียวก็ได้พะนะ
พี่
200 เด้
200 เลยเหรอ คันเดออกจักตั้งเป็นดับเบิลข้างกับพ่อแพ้เลยสั่นแล้ว พอแล้วค่ะ200ได้แค่นี้ค่ะ200ได้แค่นี้สำหรับใครที่ให้มากกว่า200 เชิญขึ้นมาได้เลยนะคะตอนนี้
โอ้ย หัวหน้าทั้งนี้500ทั้งนี้500 1,000 1,000
วันนี้แสดงให้เห็นนะครับ
ค่ะ
ว่าแฟนของผมหาเงินเก่งมาก 1,000 บาท
พี่